วัสดีทุกท่านค่ะ อ่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจัดกล้องก่อน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เออ สวัสดีนะ เขาอยากอยู่ข้างๆคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะ จัดขออนุญาตจัดกล้องแป๊บหนึ่ง เออ นะคะ เป็นการแรนดอมนะคะ เล่าเรื่องไพ่นะทุกคน ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันและสิบสองราศีเลยจ้า นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะรับชมเก่าหรือใหม่ก็ตามนะคะ ที่เข้ามานะ ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่องนี้ด้วย <laughs> โอเคค่ะนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ จัดแป๊บนึงนะคะ ทุกคนนะอ่า โอเค balance ยัง balance แล้วนะ เมื่อกี้มัน อ่ะ นะคะ ให้ไพ่ยิปซีเล่าเรื่องคุณเนาะ เขาอยากอยู่ข้างๆคุณนะนะคะ แล้วก็เขาก็คิดถึงคุณมากนะคะ random มันเป็น random เล่าเรื่องไพ่นะคะ มันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้นะคะ อย่าซีเรียสหรืออย่าตึงเครียดนะคะ รับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็เอาพลังงานบวกนะคะ มาดู random กันนะคะ ทุกคนนะ นะคะ เออ <laughs> นะคะ การ random เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่ นะคะ เนี่ย บอกได้เลยว่าคนคนนี้นะ ถ้าเขาอยู่ใกล้คุณน่ะ สักสิบกิโลเนี่ย เขาจะมาหาคุณแหละ ใจแบบพุ่งพล่านมาเลยนะเนี่ย The Chariot อยากจะขับรถ อยากจะบึ่งรถมาเลย คิดถึงอะ เหมือนอยากจะคุยหรือเคลียร์อะไรสักอย่างให้เข้าใจ นะคะ เขารู้สึกว่าตัวเขาอะอยากจะคุยกับเคลียร์หรือเคลียร์อะไรบางอย่างกับคุณมาก รู้สึกว่าตัวเขามันต้อง เหมือนอยากที่จะเปิดใจ นะคะ อยากที่จะเปิดใจให้คุณได้รับรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเขาอะมันมีบางสิ่งมาก ที่เขาน่ะไม่ค่อยมีความสุขกับเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เขาเจอ นะคะ แล้วคุณน่ะก็ไม่ได้มีความสุขหรอกตอนนี้เขารู้ว่าคุณน่ะกำลังทุกข์ใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขาหรือว่าเรื่องครอบครัวคุณ สภาพแวดล้อมหรืออะไรก็ตาม นะคะ สิ่งที่เขาทำได้ที่สุดเขาก็ต้องแบบเหมือนตัวเขาอะกำลังพยายามเป็นคนนิ่งๆ พยายามที่จะเหมือน ทำให้เขาอะไม่เป็นปัญหากับตัวคุณมากที่สุดนะคะ กำลังใจมันคือสิ่งสำคัญนะคะ เขารู้ว่าตอนนี้คุณต้องการกำลังใจ หัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่นึกได้นะ แล้วก็มาทำให้กับทุกคนฟัง นะคะ คือเขาอยากอยู่เคียงข้างคุณ อยากอยู่ใกล้ๆคุณอะอยากได้สัมผัสไออุ่นของความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณได้รับรู้ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณแล้วเขาก็รักคุณมากๆนะ แต่เขาเป็นคนตรงนะ ตอนนี้เขาอยู่เวรอยู่ เป็นข้าราชการหรือเปล่านะใส่ชุดเกราะ ตำรวจทหารหรือเปล่า หรือเป็นอะไรที่อยู่เวรอะ เข้ากะอยู่เวร เนี่ยนะคะ แต่เขามาไม่ได้ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าในใจเขาน่ะมีแต่คุณ มีเพียงแค่คุณคนเดียว ฝาก subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้ด้วยนะ มีเพียงแค่คุณคนเดียว แล้วก็มีความต้องการว่าจริงๆนะเขาอยากจะปลอบคุณ อยากจะกอดคุณให้เขาให้รู้สึกถึงไออุ่นตรงนี้จริงๆเลย เพราะเขารู้ว่าการที่ ที่กำลังใจที่ดีที่สุดก็คือคนใกล้ตัวหรือคนใกล้ชิด เพราะเขาเคยเจอมาก่อนในเหตุการณ์บางเหตุการณ์ หรือที่คุณทุกข์ใจหรือที่คุณไม่สบายใจก็เกิดจากตัวเขาเองด้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเขาก็เหงาไหมก็เหงาแหละนะคะ คุณคือ number one หรือคือคนคือคุณคือคนที่หนึ่งอะที่หนึ่งในใจเขาคือเขารู้ว่าถ้าเขาขาดคุณอะมันก็คงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่เขาจะ คือเขาก็ไม่รู้จะไปต่อยังไงเหมือนกัน กับสิ่งที่เขาจะต้องเจอในอนาคต เขารู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขารู้สึกแบบโหยหากับความต้องการหรือความรักที่มันมีอยู่ตรงนี้มากๆนะคะ The Chariot ค่ะ คนที่ใจใหญ่ทำอะไรแล้วก็ต้อง คือต้องมีการแข่งขันสูงนะ คนคนนี้อยู่ในองค์กรที่ค่อนข้างที่จะมีการแข่งขันสูงเนาะ เออ มีรูปพรรณสันฐานที่ดี บุคลิกลักษณะที่ดี มีออร่าเนาะ พลังงานดี แล้วก็ใส่ชุดเกราะเนี่ย ถ้ามียศตำแหน่งเนี่ยคือ โอ้โห คือตอนนี้เขาได้ตำแหน่งรับตำแหน่งใหม่ใช่ไหม เขาก็ต้องปรับปรุงตัวเองอะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เวลาโอกาสจะมาเจอคุณบ่อยมันก็ไม่ได้ แต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาน่ะอยากอยู่เคียงข้างคุณยามที่คุณท้อ เพราะเวลาเขาท้อ เขาไม่มีใครก็มีคุณนี่แหละค่ะ เนี่ยนะคะ มันเป็นแรนดอมที่ ที่เขาอยากจะเหมือนอยากส่งต่อ อยากส่งผ่าน energy หรือความรู้สึกตรงนี้ให้กับคุณได้เข้าใจหรือให้คุณได้รับทราบนะคะ อ่ะ โอเคมาเปิดอีกใบหนึ่งประกบกันเนี่ยเห็นปะนะคะ ใจร้อนเหมือนกันนะ อุปสรรคทางด้านการเดินทางไหม ระหว่างคุณกับเขาไหม ระยะทางเนี่ย ที่ทำให้ค่อนข้างเจอกันเยอะ ไม่ได้ เจอกันน้อยนะคะ การติดต่อสื่อสารเลยทำให้ไม่ค่อยได้เข้าใจกัน มีใครบางคนหรือคู่บางคู่เนี่ยผิดใจกันนะ เพื่อเพราะระยะทางกับการงานทำงานเกินไปมากเกินไปขมักเขม้นเกินไป จนทำให้ความรักสั่นคลอน พอทำความรักสั่นคลอน คุณก็เหมือนแบบมีอาการที่มันหงุดหงิดฉุนเฉียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขานิ่งสิคะ เขาจำเป็นต้องนิ่งค่ะ เพราะเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่มันเหมือนแบบค้ำเขาไว้อะ เขาต้องนิ่ง เขายิ่งเขาไปอยู่ในตำแหน่งที่มันโอ้โหใหญ่โตมากขึ้น เขาจะมาเหมือนเราไม่ได้นะคะ คนคนนี้นะ เล่นไม่ได้ อะไรไม่ได้ ใดๆทั้งสิ้น แต่ใจเขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เขาต้องใช้ความนิ่งเพื่อสยบปัญหาที่มันมีอยู่ เพราะเขาคิดว่าการที่เขานิ่งอ่ะ เขาก็ไม่ต้องเจอกับปัญหาอะไรที่มันอยู่แบบนี้ค่ะ ปัญหาบางปัญหามันแก้ไขได้ แต่ปัญหาบางปัญหามันแก้ไขไม่ได้ เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะ กับการที่เขาจะต้องมาเหมือนแบบเนี้ย บางครั้งเขาก็ไม่ได้อยากไม่เป็น The Fool นะเธอ เออ เขาก็อยากเป็น The Fool เหมือนกัน อ่า เขาก็อยากจะบอกว่าเออเขาก็อยากเป็น The Fool เหมือนกันอยากเป็นคนที่อิสระเหมือนคุณเหมือนกันอยากที่จะทำอะไรท่องเที่ยวไปยังสถานที่อยากจะปลดเกษียณอายุราชการตัวเองแต่ไม่ได้นะคะอยากจะปล่อยระวางอยากจะไปเที่ยวกับสุนัขคู่ใจหรือแม้อยากจะไปเที่ยวกับคุณอยากจะมีหอผ้าหอเดียวก็พอละไป The Fool ไปเหมือนแบบ เฮ้ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยอยากไปแต่มันมี question mark แต่มันมีงานและอุปสรรคเนี่ย คือเนี่ยตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วอะคนที่มันมีตำแหน่งสูงๆมากมันจะต้องมีการคีบลูกมีการวางตัวแม้แต่กระทั่งพูดกับคนใกล้ชิดในองค์กรยังทำไม่ได้เลยนะคะ บางสถานที่เขาก็จำกัดในการพูดคุยในการเจรจาในการที่มันรู้สึกว่าเออเฮ้ยถ้าจะทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงแต่บางสถานที่ก็ไม่ได้จำกัดนะคะใจความความรู้สึกหรือสิ่งที่มันเติมเต็มหรือสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยมันก็ค่อยๆนะคะ ค่อยๆสานสัมพันธ์หรือค่อยๆทำให้ มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็สิ่งที่มันมีอยู่ตรงเนี้ยมันบอกได้เลยว่าตัวเขานะก็ค่อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ได้เร่งรีบ เพราะเขาก็มีความ ที่มันเหมือนชัดเจนกับตัวเองนั่นแหละค่ะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้อง ต้องคอย คอยเก็บความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างก็ต้อง คือเหมือนคนที่อยากจะทำอะไรก็ทำไม่เต็มที่อ่ะอ้าปากไม่เต็มที่เหมือนกันพูดไม่เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยยิ่งเขายิ่งรู้ว่าคุณทุกข์ใจหรือคุณไม่มีความสุขนะอันดับแรกเขาต้องนิ่งเฉยก่อนเพราะเขารู้ว่าถ้าเขาฟูมฟายหรือโวยวายไปอะไรอย่างเงี้ยความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันก็จะสั่นคลอนกันมากขึ้น มันก็จะไม่ happy มันก็จะเหมือนมีอุปสรรค นะคะมันก็จะมีอุปสรรคในกับสิ่งที่เนี่ยขยายนะขยาย The Chariot เนี่ยเออถ้าเอา The Fool มาขยาย The Chariot ก็คือ การเดินทางนะคะอุปสรรคของการเดินทางปัญหาของหัวใจหรือสิ่งที่มันเป็นก็อย่างที่บอกว่าตำแหน่งหน้าที่ของเขาอะมันทำให้เขาเหนื่อยนะคะแล้วก็เบื่อเหมือนจนทุกวันนี้ทำงานเยอะๆซ้ำๆนะคะทำงาน เหมือนทำงาน คือทุกวันน่ะแล้วก็สิ่งเดิมๆเจอกับพวกเดิมๆอะไรที่มันเดิมๆเขาก็จะรู้สึกเบื่อนะคะเบื่อกับสิ่งที่เป็นเบื่อกับสิ่งที่เจอบางครั้งมันพูดอะไรไม่ได้อะค่ะอยู่กับคนเยอะๆก็ต้องคีปดูเก็บอาการไว้นะคะจะแสดงออกอะไรมากไม่ได้เพราะอยู่กับคนเยอะมากๆนะคะแน่นอนค่ะสิ่งที่เขาแบบเขาอะอยากอยู่ข้างๆคุณในยามที่คุณท้อในยามที่คุณไม่มีใครนะคะตอนนี้ก็ใช้การส่งข้อความมาก่อนนะคะมีคู่บางคู่กำลังน้อยใจกันอยู่โดยเฉพาะคุณเนี่ยน้อยใจเขามีอะไรก็พูดกับเขาตรงๆไปเลยเขาพร้อมที่จะรับฟังคุณที่เขานิ่งเขาเฉยเพราะเขาติดงานติดภารกิจนะคะอย่าเพิ่งคิดเป็นอื่นเขาไม่อยากให้คุณคิดไปเยอะไปไกลก้าวกระโดดไปแล้วเพราะมันก็จะทำให้ชีวิตรักของคุณกับเขามันบั่นทอนกันมากขึ้นยิ่งคิดไปไกลเพราะเขาก็ไม่ได้ไปไหนเขาก็อยู่ ตรงนี้เหมือนกันถึงเขาแม้จะไม่ได้พูดแต่เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าคุณก็รู้สึกเอ่อรู้สึกว่าเขาอะ เหมือนเขาไม่น่ารักเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนอื่นเออเหมือนเขาไม่ได้เป็นคนเก่าสำหรับคุณเหมือนเขาเป็นคนอื่นอะไรแบบเนี้ย The Empress เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่อดทนมากๆนะคะอดทน ต่อสู้ เคียงข้างมากับเขา เขารู้ว่าตัวคุณอ่ะจริงๆอ่ะค่ำคืนนี้นะ หรือณเวลานี้เช้านี้ค่ำคืนนี้ใครที่มาดูย้อนหลังนะคะบ่ายนี้เวลานี้หรือเย็นนี้นะ เขาอยากจะบอกว่าโหเขาเป็นห่วงคุณมากๆเลยนะ เนี่ยถ้าเขามาได้นะเขาบึ่งมาแล้วนะคะ มันเหมือนตัวตัวไกลแต่ใจคิดถึงอะอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวไกลแต่ใจคิดถึงนะคะ คิดถึงมากๆเลยคนดี <laughs> มันเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะว่าตัวเขาเนี่ยมันมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ คือสิ่งที่มันเก็บกดทางความรู้สึกอะทางด้านความรักอะเขาก็เจอแต่ความรักที่มันไม่ค่อยมั่นคงไม่โอเค สักเท่าไหร่มาพอเขามาเจอคุณเขาก็อยากจะรักษานะคะในความรักครั้งนี้ให้มันดีขึ้น การที่เขาจะรักษา บวกด้วยกับระยะทางด้วยอะเขาต้องนิ่งนะเขาเลือกที่จะนิ่งนะถ้าเก็บถ้าเขาจะรักษาเก็บรักษาคนคนหนึ่งไว้ถึงแม้คนคนหนึ่งจะไม่เข้าใจเขาเขาก็ต้องเลือกที่จะนิ่งเก็บกด เก็บกดยังไงเก็บกดทางอาการเก็บกดทางความรู้สึกไม่ว่าคุณจะพูดยังไงกับเขาก็ตามเขารู้อยู่แก่ใจว่าตัวเขาตอนนี้เขากำลังทำอะไรเขารู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้เขากำลังเจอปัญหาอะไรและเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าตอนนี้เขาต้องทำอะไรเขาถึงจะประสบผลสำเร็จในอนาคตนะคะ The Magician เขามีงานที่ต้องทำเขามีงานที่ต้องต่อยอดนะคะ The Magician การดาวพุธที่เจรจาคำพูดคำจาเนี่ยนะคะเขาเหมือนตัวเขาเอง ตัวเขาเองต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเก็บกดทางความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเขาพูดให้คุณฟังไม่ได้นะคะเขามีธุรกิจมีการค้ามีร้านค้ามีอะไรที่ต้องดูแล มีหลายๆสิ่งที่ต้องดูแล มีหลายๆสิ่งที่ต้องทำและหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาต้องทำเนี่ยมันก็รวมไปถึง part สิ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเขาจะต้องมีพลังงานกายพลังงานใจที่รวบรวมสิ่งต่างๆให้มันเป็นและยิ่งเขาเป็นภาวะการเป็นผู้นำนะบอกได้เลยว่าเขาจะมาสเปะสปะไม่ได้นะคะคนคนนี้ถามว่าเขาเจ้าชู้ไหมเขาก็ผ่านด่านการเจ้าชู้มาแล้วเนาะ อ่าเขาผ่านด่านการเจ้าชู้มาแล้วกว่าเขาจะมาเจอคุณเนี่ยแหมก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะเธอ เออแล้วเธอก็เจอคนมาเยอะแยะมากมายเขาก็จะรู้ว่าเขาก็จะอ่านเกมอ่านใจคนออกว่าคนนี้มาจริงหรือไม่มาจริงมาหลอกลวงไหมมาต้มตุ๋นมาทำอะไรเขาไม่ดีหรือเปล่าแต่ส่วนสำหรับตัวคุณอะเขาไม่ได้มองคุณเป็นเป็นภาพลักษณ์ที่มันไม่ดีนะเขามองคุณเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆเพราะคุณเป็นคนสดใสค่ะแล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงเป็นคนที่มี mindset ที่ดีเป็นคนจิตใจดีเป็นคนมีน้ำใจเขาก็เลยได้เรียนรู้ถึงพลังงานบางอย่างที่คุณมีหรือที่คุณมอบให้เขาอะอย่างเติมเต็มเลยพลังงานตรงนั้นนะเขารู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยไม่เคยได้รับมานานมากแหละพอมาได้รับเขาก็รู้สึกอุ่นใจ รู้สึกอุ่นใจรู้สึกดีใจกับสิ่งที่เจอหรือสิ่งที่เป็นนะคะแล้วก็เนี่ยไม้เท้าก็คือไม้เท้าแห่งความมั่นมั่นคงนะคะเขารู้เลยว่าไม้เท้าที่เขาที่เขาปลูกสร้างที่เขาทำไว้เนี่ยมันเหมือนแบบมันเป็นอะไรที่มันก้าวกระโดดหรือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนมากนะคะเพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะความสัมพันธ์กับของคุณกับเขาอะ มันก็เลยไปต่อกันได้ แต่ตัวคุณเองอ่ะก็จะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อกับที่ที่คุณเจอณปัจจุบันเนี่ยนะคะ เขาอยากอยู่ข้างๆคุณนะคะ เมื่อใดที่เขารู้ว่าคุณมีน้ำตา เมื่อใดที่เขารู้ว่าคุณเจ็บปวดหรือเสียใจกับการกระทำของเขา เขาจะรู้สึกท้อใจมากๆเลย เพราะเขาเคยเจอแบบนี้ กี่คนกี่คนก็อยู่กับเขาไม่ได้ เพราะเขา เพราะตัวเขาเองอะทำงานเยอะแดนไกล และเขาก็ต้องเจอคนเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นแน่นอนคนที่จะมาเป็นคู่ครองกับเขาก็ต้องมีความเข้มแข็งมากๆ เขารู้ว่าคุณอะกำลังเข้มแข็งอยู่ กำลังใช้พยายามอดทน คือสิ่งต่างๆที่คุณกำลังอดทนอยู่ตรงเนี้ย คุณเป็นเหมือนแบบ ผู้หญิงที่ ใจดีมากๆนะคะ หรือคุณเป็นผู้ชายที่มีน้ำใจมากๆ มีธาตุดินผสมอยู่ในตัวคุณนะคะ แล้วก็ธาตุไฟตรงแรง แต่เป็นคนมีเหมือนครูบาอาจารย์อะ ดาวจันทร์ดาวพฤหัสก็เหมือนมาโคจรมาที่คุณ คุณรู้สึกว่าตัวคุณอะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆ เขาไม่เคยที่จะหยุดคิดที่จะมองหรือหันเหไปทางอื่น เพราะเขารู้ว่าตัวเขาจริงๆอะ เขาอยู่ตรงเนี้ยเขาโอเคแล้ว เขาดีแล้วมากๆนะคะ สภาพแวดล้อมสภาพสังคมที่คุณเจอหรือสิ่งที่เป็นน่ะ เขารู้สึกว่าคุณน่ะคือคนที่ ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขามีคุณค่ามาก ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมีพลังงานที่โดดเด่น มีพลังงานที่มันทำให้เขาก้าวออกไป ทำให้มันมี energy ทำให้ทุกอย่างมันมี คือมันมีพลังงานที่สวยงามของทางด้านความรู้สึกหรือพลังงานของความรัก เขารู้ว่าตัวคุณไม่ได้เป็นคนที่ มีปัญหาหรือมีอะไรกับชีวิตหรอก แต่เขารู้ว่าไอ้สิ่งที่สำคัญที่เขารู้แน่ๆคือคุณเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนสดใสสำหรับเขา นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยผ่านมาหรือสิ่งที่มัน มันทำให้คุณกับเขาอะไม่มีความสุขอะเขารู้เขาเข้าใจไม่ใช่เขาไม่เข้าใจ เขาเข้าใจดี เหตุผลบางเหตุผลบางเหตุผลมันก็พูดไม่ได้นะคะ บางเหตุผลมันพูดไม่ได้ อันนี้เขาเข้าใจ แต่บางเหตุผลมันก็ควรที่จะพูด อันนี้เขายิ่งเข้าใจหนักเลยนะคะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ ระหว่างความรักของคุณกับเขาอะมันเป็นความรักที่มันมีรอยต่อ มันเป็นความรักที่ระยะทางบวกกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะคะ คุณกับเขาเนี่ยมีใจที่มันตรงกันมากๆ แล้วเขารู้นะคะ เขาเป็นคนที่รู้ใจคุณ เขารู้ว่าคุณกำลังเจ็บปวดเพราะการกระทำของเขา เขารู้ว่าสิ่งที่คุณทำน่ะ มันเหนื่อยมากๆกับสิ่งที่เจออยู่ตรงนี้นะคะ เขาอยากใช้ช่วงเวลาตรงนี้อยากที่จะขอโทษคุณ อยากที่จะเจรจากับคุณ อยากที่จะสร้างมิตรสัมพันธ์หรือมิตรไมตรีไปกับคุณ นะคะ เขารู้นะคะ เขารู้ เขาอยากจะอยู่เคียงข้างคุณ ถ้าเขามีอะไรที่เขาช่วยได้ ตอนนี้เขาทำได้คืออยู่นิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องสร้างปัญหาให้กับคุณ นะคะ เขารู้ว่าคุณน่ะปัญหาเยอะ ครอบครัว ค่าใช้จ่าย การดูแล การจัดสรรธุรกิจของคุณด้วย การบริหารนะคะ เขาอยากจะเป็น safe zone ที่ดีให้กับคุณ ถึงเขาที่จะเงียบอะ แต่คุณรู้ไหมว่าเขาน่ะคิดนะ ไม่ใช่ไม่คิด เขามีความคิดเยอะมากนะคะ ไม่ใช่ไม่คิด เขาอาจจะเหมือนคนที่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ ล่องลอยไปวันๆ หรือเจ้าชู้อะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ เขาคิด เขาสังเกตคุณ มาหลายเพลา <laughs> มาหลายมาหลายมาหลายที่แล้วว่าเออจริงๆแล้วคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักนะเป็นคนที่สดใสนะเป็นคนที่พลังงานหรือ energy ของคุณน่ะเป็นคนที่สดใสมากๆนะคะเขาได้เรียนรู้นะคะถึงเป้าหมายในชีวิตของคุณเขาได้เรียนรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันก็เกิดขึ้นจากตัวเขาด้วย มันไม่ได้เกิดขึ้นจากใครเขารับรู้นะคะถึงความถึงบางสิ่งบางอย่างหรือพลังงานที่มันเกิดขึ้นมากๆนะคะบางสิ่งบางอย่างอะมันก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้แต่มันก็มีบาง บางมุมที่สะท้อนนะคะเขาอะเคยคิดเหมือนกันนะวันหนึ่งนะคะเขากับคุณอาจจะต้องมาอยู่เคียงข้างกันจะต้องมาอยู่ด้วยกันนะคะถึงแม้อยู่แดนไกลและอะไรที่เขาทำไม่ดีกับคุณนะเขาก็จะปรับปรุงตัวถ้าคุณชอบสิ่งไหนเขาก็จะทำสิ่งนั้นเขาไม่อยากให้คุณร้องไห้ไม่อยากให้คุณมีน้ำตาหรือไม่อยากให้คุณเสียใจกับการกระทำของเขาเพราะเขารู้ว่าการกระทำของเขามันเป็นการกระทำที่แย่มากๆเลยนะคะคุณรู้ไหมว่าเขาก็เจ็บปวดเหมือนกันกับสิ่งที่เขาทำและคุณก็เจ็บปวดเขารู้เขาเข้าใจ นะคะไม่ใช่เขาไม่เข้าใจนะเขารู้เขาเข้าใจว่าคุณอะเจ็บปวดมากๆเลยกับสิ่งที่เขาทำและให้รู้ไว้เลยว่าเขานะคะเขาคือคนที่คุณ แบบต้องการเขาจะเป็นคนดีสำหรับคุณนะคะแล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่าคุณน่ะจะต้องรอคอยเขาหรือว่าอะไรแต่เขาจะพยายามปรับตัวนะคะอะไรที่เขาไม่ดีเขาจะปรับตัวเพื่อคุณถ้าคุณขอร้องเขาอยากพาคุณไปวัดเขาอยากพาคุณไปทำบุญเขาอยากพาคุณไปในยังสถานที่ที่มันเงียบสงบเพราะเขารู้ว่าสิ่งแบบนี้มันคือสิ่งที่คุณชอบนะคะคุณเป็นคนจิตใจดีคุณเหมือนคนธาตุดินนะที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เหมือนครูบาอาจารย์เวลาเขาเวลาเขารู้สึกว่าเขาท้อๆใจใช่ไหมเขานึกถึงคุณเป็นคนแรกเนี่ยเขาก็จะมีรอยยิ้มค่ะแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะก้าวต่อไปทำให้ตัวเองมีความสุขทำให้ตัวเองรู้ว่าตัวเองอ่ะมี energy แล้วตัวเองอ่ะเหมาะสมกับคุณนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พูดเขาจะไม่ได้รู้สึกอะไรนะเขารู้สึกค่ะนะคะเขารู้สึกเขาก็ค่อนข้างที่จะ เขาก็เคยตกแบบอยู่ในวังวนของความโชคร้ายเกี่ยวกับเรื่องความรักเหมือนกันนะคะหลายๆครั้งที่เขาเจ็บปวดทางด้านเรื่องความรักมันเลยเป็นประสบการณ์นะคะมันซึ่งต่างกับคุณอะคุณไม่ได้เจอความรักเยอะแยะมากมายแต่คุณจะรักใครแล้วก็รักจริงอันนี้เป็นข้อดีของคุณที่เขายังอยู่กับคุณนะคะเขาเหมือนคนที่เดสไปแล้วอะเหมือนคนที่แบบไม่มีความรู้สึกไปแล้วพอเขาได้มาเจอคุณอะทุกอย่างอะมันเปลี่ยนกลายเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยทุกอย่างทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนหนึ่งอะที่แบบเออน่ารักสดใสหรือมีพลังงาน energy ได้ตลอดทั้งวันตลอดทั้งปีตลอดทั้งเดือนอะไรขนาดเนี้ยเออเขารู้สึกว่าเออเขาต้องเขาต้องค้นหาคนนี้แล้วนะพอเขาค้นหาไปเรื่อยๆเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันมีคนแบบนี้ยังอยู่ด้วยเหรอ จริงๆอ่ะคุณเป็นคนที่ทำคุณเป็นคนที่ทำให้เขามีรอยยิ้มมีแรงบันดาลใจมีกำลังใจมีแรงปรารถนาทางด้านเรื่องความรักฮีลใจเขาขึ้นมาจากหลุมอากาศหลุมดำหรือในห้องดำๆสิ่งมืดๆที่มันเป็นแบบนั้นแน่นอนค่ะการคุยทุกวันการดีลทุกวันหรือแม้กระทั่งคุณส่งข้อความอะไรให้เขาเขารับรู้ไหมรับรู้จ้ะไม่ใช่ไม่รับรู้รับรู้นะคะ แต่ว่าเพียงเพราะว่าเขาจะปฏิบัติกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง แต่บอกไว้ได้เลยว่าตัวเขาก็คิดถึงคุณไม่แพ้กัน เขาคิดถึงคุณมากนะคะ เขาคิดถึงคุณสุดๆนะคะ และเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากอยู่เคียงข้างคุณ เขาก็ขาดกำลังใจแล้วเขาก็ด้อยกำลังใจเหมือนกันตอนนี้ เขาคิดเลยว่าถ้าเขากับคุณน่ะได้กอดกันได้คุยกันได้แสดงความรักด้วยกันหรือไปกินข้าวทานข้าวดูหนังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นการ relax ใช่ไหมมันก็จะได้ energy หรือพลังงานบวกพลังงานของความรักอันเนี้ยมากขึ้น นะคะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะเขาก็ไม่เคยโทษคุณนะเขาอะได้แต่นั่งพูดแล้วก็โทษตัวเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเออมันเกิดจากตัวเขาล้วนๆนะมันไม่ได้เกิดจากตัวใคร ถ้าเขาทำดีมากกว่านี้นะคะความรักมันก็จะดีกว่านี้ ตอนนี้เขาก็อยากจะขอโอกาสเนาะมันยังไม่สายไปใช่ไหมที่เขาจะขอโอกาสปรับตัวเปลี่ยนแปลงแก้ไขในตนเอง เพื่อให้ความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีขึ้นนะคะฉะนั้นพลังงานตรงนี้นะคะที่เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณเพราะเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณคือทุกสิ่งในชีวิตเขาคุณคือแรงบันดาลใจหรือสิ่งที่ safe zone ทำให้เขายิ้มได้ทำให้เขามีโอโซนทางด้านเรื่องความรักนะคะ ที่ผ่านมามันแย่มากนะคะมันแย่มากเลยนะคะพอมาเจอคุณทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดนะคะมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะทุกอย่างมันเปลี่ยนมันทำให้เขาอยากมีความรักเข้ามาอีกครั้งหนึ่งมันทำให้เขาอยากรู้สึกว่า ยังมีมีมีอะไรที่มันไม่ต้องหม่นหมองใจอ่ะอืมนะคะถึงแม้บางครั้งเขาจะทำตัวเป็นเด็กไปบ้างทำเป็นเดอะซันไปบ้างหรือทำคนเป็นคน เออพูดตรงไปบ้างเขาก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะแต่เขาแต่ให้รู้ไว้เลยว่าตัวเขาเองน่ะไม่ได้อยากที่จะเป็นอย่างนั้นหรอกตัวเขาเองจริงๆเป็นคนตรงแต่ไม่มีอะไรเขาก็ยังเป็นห่วงคุณและเขาก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นห่วงเขานะคะฉะนั้นพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานการบอกต่อมาจากไพ่ยิปซีนี้เขาอยากส่งต่อให้กับคุณได้รับรู้ว่าคุณมีปัญหาใช่ไหมให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้เขาอยู่เคียงข้างคุณนะคุณมีอะไรคุณบอกเขาได้เลยนะถึงแม้เขาจะช่วยอะไรคุณไม่ได้มากแต่เขาจะอยู่เคียงข้างคุณเขาจะไม่เป็นตัวปัญหาเหมือนที่ผ่านมาอีกนะคะให้คุณไว้ใจได้เลยว่าเขาก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีคนหนึ่งสำหรับคุณเขาไม่ได้ทะเลถลายเขาไม่ได้มีคนอื่นนะแต่ที่เขาไม่ได้ได้พูดได้คุยอะไรเขาไม่อยากที่จะไปซ้ำเติมเพราะเขารู้ว่าอารมณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขาให้รู้ไว้เสมอว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณและเขาจะไม่ไปไหนเขาจะไม่ยอมปล่อยมือไปไหนจากคุณแน่นอนที่ผ่านมาอดีตให้มันผ่านไปได้ไหมอย่าใช้อารมณ์คุยกันนะคะใช้ใช้ความรักดีกว่านะคะเขารู้ว่าความรักอ่ะมันคือสิ่งที่สวยงามและ ถ้าเราอ่ะหันหน้ามาคุยกันหรือรักกันเหมือนเดิมมันก็จะทำให้ชีวิตกระชุ่มกระชวยหรือมีสิ่งดีๆมากขึ้นฉะนั้นพลังงานตรงนี้เป็นพลังงานภาพรวมเป็นพลังงานการรอคอยของเขาที่อยากจะเคียงข้างคุณเขาสัญญาเลยว่าถ้าเขาเอ่อเกลี่ยงานหรือทำงาน โอเคแล้วเขาจะมารับคุณเขาจะมาดูแลคุณเขาจะมา support คุณเช่นเดิมให้รู้ไว้เลยว่าหัวใจเขาอะที่ ไม่ได้เป็นคนเย็นชานะ เขาก็คิดถึงคุณเช่นกัน เพราะเขาก็รู้ว่าคุณน่ะคิดถึงเขา คุณน่ะเคยเติมเต็มความรักให้เขาตลอด คุณเคยเป็นกาวใจ คุณประสานใจให้กับเขา คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะทำงาน อยากที่จะเจอญาติพี่น้อง อยากที่จะมีความสุขทางด้านเรื่องความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทางด้านการงานน่ะเขาเจอปัญหาแต่เขาไม่ ตอนเนี้ยก็ไม่เป็นไร แต่เพียงให้ให้รู้ไว้เลยว่าเขาอะรักคุณนะ เออ นะคะ เป็นพลังงาน บางครั้งก็ต้องเลือกปิดหูปิดตาไว้ เพราะว่า เขาไม่พูดอะไร ไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของเรา ของคุณกับเขาอะมันด้อยลงไปกว่านี้ วันนี้เป็นพลังงานของคนสองคนที่รักกันนะคะ แล้วเป็นพลังงานของพ่อแง่แม่งอน <laughs> หันหน้าคุยกันก็ดีขึ้นนะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ เลิฟยูทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ